ลาบปลากระพงนะฮะ ถือว่าเป็นอาหารเพื่อสุขภาพนะครับ ข้าวคั่ว พริกป่นนะฮะ ถ้าเราคั่วเองเนี่ย จะหอมและอร่อยมากเลยนะครับ มาดูวิธีทำกันเลย สวัสดีครับ กับข้าวนายพลวันนี้จะเสนอเมนู ลาบปลากระพง วันนี้ไปซื้อปลากระพงมา1ตัวนะฮะที่ตลาดนะครับ ผมก็แล่เอาแต่เนื้อนะครับแล้วก็มาสับนะครับ ประมาณ400กรัมนะครับ แล้วก็จะมีหอมแดง ซอยนะครับประมาณ3หัว ต้นหอม3ต้นซอยเหมือนกันนะครับ อันนี้สาระเนนะครับ
สะระแหน่ค่ะ
เอาสาระเนก็สาระเนนะฮะ นิดหน่อยนะครับ ใบมะกรูด ซอย อันนี้ผักชีฝรั่งซอยนะครับ ผมจะใส่น้ำตาลทรายนิดหน่อยนะครับ ผงปรุงรส1ช้อนชา มะนาวนี้จะประมาณสัก1ลูกนะครับ พริกป่นนะครับอันนี้คั่วเองนะครับจะหอมๆนะครับ ข้าวคั่วก็คั่วเองนะครับหอมอย่างแน่นอนวันนี้นะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับคือน้ำปลานะครับ ส่วนผสมก็มีแค่นี้นะครับ วิธีทำตอนแรกก็เปิดไฟเลยนะครับ วันนี้ผมใช้เตาไฟฟ้านะครับ เติมน้ำลงไปก่อนนะครับ ผมจะนำปลาลงมาลวนนะครับ ปลากระพงที่เราสับไว้นะครับ ประมาณ400กรัมนะครับ ผมจะลงมาลวนก่อนนะครับ ขั้นตอนการลวนเนี่ยฮะ ผมหั่นตะไคร้นะฮะบางๆลงมาลวนด้วยนะครับ ตัวนี้จะทำให้ดับคาวนะครับ เราก็ลวนไปเรื่อยๆนะครับ ใช้ไฟกลางนะครับในการลวนนะครับ ตอนนี้ก็ลวนได้ที่แล้วนะครับ ผมจะพักไว้ให้เย็นก่อนนะครับประมาณ10นาทีนะครับถ้าเราใส่ตอนนี้นะฮะผักมันจะสลดนะครับให้มันเย็นก่อนนะครับ ปลากระพงที่ผมลวนไว้นะฮะตอนนี้เย็นแล้วนะครับ ต่อไปผมจะปรุงเครื่องเลยนะครับ พริกป่นนี้ใส่ช้อนโต๊ะก่อนนะครับ ถ้าไม่เผ็ดยังไงค่อยใส่ใหม่นะครับ ข้าวคั่ว1ช้อนโต๊ะเหมือนกันนะครับ ใส่ไปก่อนนะครับ น้ำตาลทรายนะฮะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะฮะแต่ผมจะใส่นะครับเพื่อให้รสมันกลมกล่อมหน่อยนึงนะครับ ผงปรุงรส1ช้อนชานะครับ น้ำปลานี่ผมใช้2ช้อนโต๊ะนะครับ สำหรับมะนาวนะครับ จะใช้สักลูกครึ่งนะครับ วันนี้ปลาเยอะนะครับ เดี๋ยวจะไม่เปรี้ยวนะฮะ ถ้าไม่เปรี้ยวยังไงก็ใส่ใหม่ได้นะครับเพราะว่าที่บ้าน มีสวนมะนาว เดี๋ยวจะใส่อีกซีกหนึ่งนะครับ เป็นลูกครึ่งนะครับ น้ำเยอะมากเลยนะครับมะนาวผมเนี่ย เหมือนเจ้าของมันเลย เราก็จะคนไปเรื่อยๆนะฮะ เดี๋ยวผมจะชิมดูก่อนนะครับ ว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ ขาดเค็มนะครับแล้วก็ขาดเปรี้ยว เผ็ดก็ยังไม่พออีกต่างหากนะครับ เดี๋ยวผมจะเติมนะครับ ผมจะเพิ่มข้าวคั่วนะฮะ ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ พริกป่นก็เหมือนกันนะครับครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ น้ำปลา1ช้อนโต๊ะนะฮะรู้สึกจางๆ มะนาวเนี่ยผมจะเพิ่มอีกลูกหนึ่งเลยนะครับ รู้สึกยังไม่เปรี้ยวเลยนะฮะ เพราะว่าวันนี้ปลาเยอะนะฮะ ต้องใส่อีกลูกหนึ่งเลยนะฮะเป็น2ลูกครึ่งเลยนะฮะ ทีนี้ผมก็จะ คนให้เข้ากันนะครับ ตอนนี้รสชาติเป็นที่พอใจแล้วครับผักที่ผมเตรียมไว้นะครับ หอมแดงลงมาเลยนะครับ ต้นหอมลงมาเลยนะครับ แล้วก็ผักชีฝรั่งนะครับลงมาเลย ใบมะกรูดนะครับ ลงมาเลย สะระแหน่นี้ด้วยนะครับ
สะระแหน่ค่ะ
เอาแหน่ก็แหน่นะครับ ลงมาคนนะครับ เข้ากันดีแล้วผมจะตักเสิร์ฟเลยนะครับ ต่อไป โรยหอมนะครับนี่โรยอย่างนี้เลยนะครับ โอ้กลิ่นนี้หอมมากเลยนะครับ ลาบปลากระพงนายพลก็เสร็จแล้วนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดแชร์กดไลค์กดติดตามให้นายพลด้วยนะครับ